สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่มาพบกับ
ออแกนค่ะ
พบกับไอ้เต้ค่ะพบกับเต้ค่ะ
ใบเตย โอเค วันนี้เราจะไปไหนกัน
ไปเลยจ้าครับเจาะหูค่ะ
วันนี้จะมาเจาะหูนะคะ
ใครจะเจาะคนแรกคะ
กับไอ้เต้ครับ
กลัวกันไหม
ไม่
ไม่
โอเค
เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ไปเล
บาย
ย
อันนี้กำลังซื้อน้ำอยู่นะคะ
เอาใบเตยเคี้ยวเอาเด้อ
เขาว่า
เอาแกนเคี้ยวเอาก็พอละ
ไอ้ขี้ลอกเคี้ยวเมา
เออ
มันไปก็ออกมา เป็นหนิ
โอเคบ๊ายบาย เดี๋ยวไปเจอกันที่ ร้าน
โอ้ยตีตีตี
ร้านอะไรใบเตย
ร้าน
ต้มหู
ร้านเจาะหู
ร้านทอง
ร้านต้มหู
น้ำทอง
อ่ะลงมาลงมา พร้อมแล้วค่ะกะ
พร้อมแล้วค่ะ
ทำแล้วค่ะ
ไปกัน
ไปกันเลย
ไปกัน
วางรถเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปกัน
ครับสองคนนี้นะ ห้ามให้นะถ่ายคลิปห้ามให้นะ
อ่ะ แกนเอาอะไรอย่าง ดาว ใบเตยอะไรเพชรอ่ะใครทำก่อน
ใครจะทำก่อนยกมือเร็ว
เลย
มันกระหมอกปืนเล่น
เตะเอาก่อนเตะ
ไหนเจ้าก็
เดี๋ยวเตะจะมาไขหัวให้เขา
ๆบ่จ้อตะกี้ก็จ้อในรถ
โอเคเอาแกนเอาก่อน
วันนี้เขาไว้น้อยลูกจะโดนนะ
ออกมา
เดี๋ยวจะเช็ดแอลกอฮอล์ก่อนเนาะ
ใบเตยมานั่งทำใจก่อน
ถอดแมสกันก็เกิดก็
ถอดเจ้าถอด
ถอดแมสออก
ถอดแมส
อ่ะถอดแมสก่อน
มันเกิด
เดี๋ยวนั่งตรงๆเด้อ
นะมันอยู่ให้กัน
แม่เก็บผม
ก็มันจะได้ถ่ายคลิป
จ้ะ
อ๋อเก็บผม
ต้องกอดก็
แล้วก็นอเช็ดแอลกอฮอล์อยู่
มาก่อนก็ได้
เช็ดแอลกอฮอล์ก่อน
อ่าแล้วนี่สะอาดนะเจ้าเจ็ดแอลกอฮอล์ไปเตย <laughs> เตยรับ
อันนี้เป็นแผลหรือว่าเป็นอะไรอย่างชื่อแดงๆนะ เดี๋ยวดูจ้าจ้า
ขออนุญาต ขอให้เก่าๆหูติ๊ก
แกนแฝงหน้า
จุดนี้จักพอดีว่ะพอยังจุดนี้เจาะพอดีเนี่ย
ใกล้เคียงเนาะเจ้า
เออใกล้เคียงขนาด
ชื่ออย่างไรเจ้า
ถามว่าจะเปลี่ยนลายสมมติว่าเปลี่ยนลายจะประมาณเท่าไหร่
เริ่มที่550ค่ะพี่
550
ค่ะลองดูก่อนไหม เดี๋ยวจะแต้มก่อนนะเจ้า
แต้มอยู่เดี๋ยวใจเย็น
ยังไม่
เย็นเจี๊ยบไปเลยเดี๋ยวจับขีบจอนมาก่อน
เดี๋ยวถ่ายหู
รอแป๊บนึงนะเจ้ารอ
ถ่ายรูปที่เอาแกนสิ โอเค
พิมพ์เอากระดาษทิชชู่ให้แม่กินลูก
แต่เหมือนนี่อย่างมันเจาะยากเนาะผมใจเข็มเจาะคนเดียวนะ
บ่ซื้อด้วยนะ
ผมเจาะสองรอบ
โอ้ มันเบี้ยวมันเบี้ยว
มันเบี้ยว
ถ้าใจเข็มนะมันเบี้ยว
แล้วก็แตงไปไม่ได้ดังสามกึกกันนะกึกกึกกึกนั่นน่ะ
เดี๋ยวนั่งดีๆก่อนลูก
นั่งดีๆตรงๆ
เออใจ
หน้าตรงๆบ่ต้องกลัวหายใจเข้าลึก
เดียวง่าย เดียว
ห่อน
ๆ ห้ามลืมหายใจออกนะ
ขนาดนี้เก่งใจบดีเนี่ย
ห้ามดิ้นนะเดี๋ยวหูมันจะเบี้ยวนะ
โอ้สีหน้า
อะไรลูก
โอเดียอยากจอกอะ
โว้ย
อันนี้จี้เอาของจริงอ่ะ ของตัวก็มีแต่ไม่ได้สักอันแล้ว
โอเค
ได้ก็เออลองพอละ แต่ก็ ระวังสองอันเนี้ย อันนี้ก็เหมือนสิงอันนี้ก็เหมือนเกลือ
ระวังสองอันนี้แหละเจ้า มันหูมันมีตินเนาะ
แม่นน้องมันกับคนแบบมีติงหูใจ
<laughs> มันจ้อยอย่าง
พอหูน้องกับบะหมี่จริง
ใจมันจะกะยาก
อ๋อเหรอ
เนี่ยเจาะยาก
ใจใจ
ในเขาลองขอยิงอ่ะ
รอกำนะเจ้า เออมันจะบ่เหมือนกัน
อ่า
เดี๋ยวป้า
แต่นอกคนแบบมีติงหูแต่
อือฮึ
ละออนมาจิตตัว
ระวังกลางก็ได้ปี
กลางเนาะ
อือฮึ
เจ้าผู้คนมีติงมันรวดกันแล้ว
อ้าวเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ใบเตยเอามา
สู้โอเค
เกิดคน
ห้ามให้
แม่กอดก็
เตะเอามาเกิด
กอดแม่ก็
ใครขี้มาห้ามให้นะ
ลูกกันเนอร์ลูก
มา
จับมือไว้ก่อน
มากำมือกำมือไว้
เจอที่ตรงนี้ แต่เจ๊ไป
ห้ามดิ้น แป๊บเดียว
เจ็บก็ มาเจ็บอ่ะ
ยา
สุดยอด
อุ้ยสวยเลยอ่ะ
สวยสวยเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ทายให้พอ
อุ้ยสวยเลยอ่ะ ตาแดงหรือยัง
เก่งจังเลย
เก่งมากกว่าให้
แค่เดียว
อะไรเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวแม่ไทยหันข้างมาแล้ว
ยิงบดได้นี่เสียงมันดังกว่าตอนอันนี้เนาะ ตอนใส่เข็มบดังนี่
ตอน
จะดังแล้ว
ครับบดัง
ข้างนอกใครจะดังก่อนหรือหัว
เนาะ
แต่ยิงแบบใดดังถ้าบอกนอกเปิ้นอ่ะเวลาเขายิงแล้วเราออน
มันสะดุ้ง
สะดุ้ง
โอ้แม่นแม่นแม่น
มันสะดุ้ง
มีคนหนึ่ง
ใช่เจ้าต้องบอกก่อน
ต้องบอก
มาอันบางเปิ้นจะตกใจมากเลยอ่ะ
แกม
เห็นไหม โอ้สวยว่ะ
ข้างหนึ่งนะคะลูก
รับตา
พอนะพอนะ
เดี๋ยวก่อนแบบดี
อยากสวยต้องอดทนนะจ๊ะ
สวยเลยนะจ๊ะเนี่ย
หนึ่งสอง เรียบร้อย
โอเคเรียบร้อย
เรียบร้อยโอเคเดี๋ยวก่อน้
สวยแล
อ้าวมันใส่ตาเลยเหรอครับ
ว เจ้าเจ้า
ใส่เลย
อ๋อ
ตะกี้มันน่าจะรุด
เจ็บต่อ
อ่ะโอเค
แบ่งกันคนละข้าง แอลกอฮอล์อยู่
เตะเอามาเตะเอามา
สวยอ่ะ ไม่เตยเอาอย่าง
โอ้ยสวยเลย
เนี่ย
เป็นยัง <laughs> ใจวดีหายใจเข้าลึกๆมันตื่นเต้นล่ำนะกะ
หายใจเข้าลึก
ความจริงแล้วมันบาดเจ็บอย่างที่คิดมันนะ
นั่งตรงๆก็ได้ค่ะ
ๆไม่เตยเอาอย่าง
แทนเป็นเจ้า
อันนี้ว่า
ไม่เตยเอาหัวใจกะ
ใบเตยเอาเพชร
เอาเพชรกะ อันนี้สมุนน้อย
อันนี้หูบางแต่เจ้า
อันนี้หูบาง
เจ้าไงคะ
สูงนิดนึงแต่ว่าติงหูก็ออกมาข้างนอกนะมันได้เจ้ากลางติงเนื้อ
อ๋อเจ้าสวย อือฮึ
เนี่ยเพราะว่าติงหูนอกมันสีเหลืองแต่ตรงนี้มาออกมาเพ่ถ้าเขาเจาะกลางติงมันจะอยู่นอก
อือฮึ มันก็จะบะสวยอือฮึ
แม่
แปลกเนาะหูแต่ละคนนี่เหมือนกันเนาะ
บอกเหมือนกันใช่แก้วของนอกนี่เป็นจะหู
โอเคได้อยู่
บางจะเจาะสูงหน่อย
เนี่ย ครับ
ถ้าบางคนก็จ้อหลุมล่ำมันก็มางามแฮม
ถ้าหูหนาจะเจาะถ้าตรงกลางนี่เราถ้าหูหนาเขาจะเจาะหลุมน้อยถ้าหูบางเขาจะเจาะสูงน้อย
อือฮึ อือฮึ
แล้วแต่ละอ่อน
พี่จะทำ
ถ้าหูหนาก็อยู่ตั้งหูมัน
นี่ผมยังไม่ได้มากกับแตงไปเลย
จะ
สาวละออน
มามี่ ฮอน
มันเบี้ยว
มันเบี้ยวมัน
จะเป็นลม
ใช่ไหมนะเออใช่ไหมได้กระป๋องหู
เบี้ยว
จะเป็นลม
เจ็บก็
โอเค
จะเป็นลม
ต้องกะ
เลือก
โอ้
พี่จะ
คน
ยน่ากิน
ทำเลย
ถ้าคนแบบเราเป็นเขียวยังเอาหอมใส่นะเลย
อาจจะจับมือก็
ก้านหอมน่ะ
เอา
เปิ้นว่าดีนะ
จะบีบเลยนะแกน
ครับ
เออใช่ใช่
ถ้าโรงเรียนบอกฮื้อใส่อีน่ะ
เพิ่นว่า
หนึ่งสอง
แต่มันจะอักเสบก้าเนาะผมจะเคยใส่นะ
มันจะก้านหอมมันเป็นก้านหญ้าอย่าง
การ
ก้านหอม
ยาหูควักยาอย่างเนี้ย
เออ
เออ
เนาะ
หญ้า
ย่าหูควักอะไรอย่างเงี้ย
เพิ่นใส่นะ
เปิดฮื้อมันดูดหนองไงดูดหนองดูดเลือด
เออแม่นมือดูหนองเพราะว่าเจาะแต่เหมือนมันบ่สะอาดไง
โอ้
เดี๋ยว
มันจะเป็นหนองเป็นนั่นนี่
เดี๋ยวกันนั่งแบบนี้
โอ้ยังไม่ได้เจาะ
แบบนี้อัน
ยังยัง
ห้ามเก่งห้ามเก่ง
ห้ามเก่ง
โอ้
ไปเตยโอเค
กัด
อุ้ย
เรียบร้อย
นิ่งมาก
ยังลูกสาวเปียตอนใจตุ้งหูเนี่ยบ่เป็นอย่างเลยนะพอไปเปลี่ยนเส้นมันอักเสบเลยเนี่ย
ครับ
ใช่ของน้องก็เหมือนกันถ้าเปลี่ยนก็อักเสบ
อ๋อเพราะมันแบบสะอาดแต่อันนี้เขาจะแกะแล้วจะเจาะ
อืม ไปได้
เตยหันข้างมาเด้อเตยหันข้างมาหันข้าง
สวยเลย
สวยใบเตยสวย
โอ้ไปกำ
เข้าไปจี้มือตัวสกปรก
ห้ามกำ อืม
มาแกนเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแกยังประกำใครเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอะไรขึ้น
พี่ไอถามว่าให้ก็
หนึ่งสอง
ห้ามเก่งลำนูนจะ ใช่ไหม
เรียบร้อยค่ะ
เอาลงอันนี้ขึ้นมา
เอาจ่ายตังค์อะเต้
มากัน
มา
เต้จ่ายตังค์อะ
อันนั้นแถมอัน
มากัน
เต้
นั้นแถม
บนแถมเนี่ยมันนะกัน โอ้ ตัวหา
อืมสวย
สวยสวย
ไปจ่ายตังค์
จ่ายตังค์
อ่ะอแกน
โอนได้หรอครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เจ็บไหมคะ
ตอนนี้หัวใจจะร้องจะแบบ
เจ็บเจ็บไหมคะ
ไม่
เจ็บกระลูก
ไม่เจ็บโอ้ไหนดูสิโหสวยเลยค่ะ
ใส่ที่เจ้าหูยัง
โอ้โห
หูแดงไปหมดเลยอ่ะ
หูแดงเลยโอเคห้ามกลับมานะเดี๋ยวสกปรกเชื้อโรคมันจะโอเคอ่ะบ๊ายบายทุกคนก่อน
บ๊ายบาย